สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเสน่ห์จันทน์ขาวที่ใบลาย ใบลายๆอย่างเงี้ย บางคนเขาเรียกว่าใบกลายนะคะ แต่มันจะเป็นใบกลายหรือเปล่า เราไม่ขอ confirm และยืนยันนะคะ ว่าใช่หรือเปล่าใบกลาย แต่ที่เราเห็นก็คือมันใบลายค่ะ ใบลายลาย ต้นนี้นะคะ ตอนซื้อมาต้นใหญ่กว่านี้มากค่ะ ตอนที่ซื้อมานะคะ เราเปลี่ยนดิน เอาดินเก่ามา เอาดินของเจ้าของคนเก่ามาเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลงในกระถางใหม่ เอ่อ อธิบายว่า ต้องอธิบายอย่างนี้ อธิบายว่าเรากลัวเขากระเทือน เราก็เลยเปลี่ยนกระถางจากกระถางดำนะคะ มาใส่กระถางดินเผา ด้วยการเอาวัสดุปลูกหรือดิน ที่ผสมกาบมะพร้าวอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เครื่องปลูกของเขาอ่ะ เจ้าของคนเก่าอ่ะ มาใส่กระถางดินเผา เอามาหมดเลยนะคะ แล้วก็เป็นดินใหม่ วัสดุปลูกของเรากาบมะพร้าวผสมใบก้ามปู ดินผสมใบก้ามปูของเรา อีก สิบเปอร์เซ็นต์ อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นวัสดุปลูกหรือดินปลูกของเจ้าของคนเก่าทั้งหมดนะคะ งงไหม เราก็คือสรุปว่าในกระถางใหม่อ่ะ ที่ย้ายกระถางก็คือเป็นวัสดุปลูกของเจ้าของคนเก่าอยู่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นวัสดุปลูกใหม่ของเรานะคะ แล้วเราก็ปล่อยให้ใบเขาลาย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 อยู่อย่างเงี้ย แต่ฟอร์มเขาใหญ่กว่านี้นะ ตอนนั้นน่ะ เราก็ปล่อยให้เขาลายอยู่อย่างเงี้ย ไม่กล้าที่จะเปลี่ยนดินนะคะ เพราะว่ากลัวมันกระเทือน กลัวตาย กลัวเสน่ห์จันทร์ขาวตาย ตอนที่รื้อดินของเจ้าของคนเก่าออกมาดูอ่ะ ก็เห็นแหละว่าดินมันแฉะมากนะคะ เป็นรู้สึกว่าจะเป็นวัสดุปลูกที่เก่ามากเลย เป็นเก่าชนิดที่ว่าเห็นเป็นโคลนเละๆเลยอ่ะ แต่เราก็ไม่ได้เอาออกนะ เราก็ยัดใส่ไปอย่างนั้นแหละ ผลก็คือใบเขาก็ลายลายลายออกมาอย่างเงี้ย ลายอยู่นานมากเลย จนกระทั่งวันหนึ่งนะคะ ใบก็ค่อยๆตกค่ะ เริ่มจากด้านนอกก่อน ใบรอบนอก ตก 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 ค่อยๆตก เราก็แบบเฮ้ยอาการมันรากเน่าเปล่าวะเนี่ย บวกกับเขาออกดอกด้วยนะคะ ออกดอกอยู่สองรอบค่ะ ติดกันเลยนะ ออกดอกสองรอบติดกันรอบละกี่ดอกจำไม่ได้เหมือนกัน แต่ออกอยู่สองรอบ รอบหนึ่งไม่แน่ใจว่าสี่ถึงห้าดอกหรือเปล่านะคะ แล้วสรุปก็คือ เห็นใบเขาร่วง เริ่มตก ไม่ใช่ร่วง ใบตกตก แล้วก็โคนของก้านเนี่ย มันไปเห็นเป็นเน่าๆเลย เราก็แบบเน่าแล้วเว้ย ผลของการไม่ยอมเปลี่ยนวัสดุปลูกนะคะ ไม่ยอมล้างรากนะคะ ปล่อยให้เขาลายลายลายอย่างเงี้ย การที่ปล่อยให้เขาลายลายอย่างเงี้ย ลายไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แล้วคิดว่าสวย แต่สำหรับเราเราไม่มองว่าสวยหรอก เรามองว่าเหมือนป่วยอะ เหมือนเขาไม่สมประกอบ เหมือนป่วยมากกว่า แต่ที่เราไม่รื้อก็เพราะกลัวเขากระเทือนแล้วก็ตายนี่แหละ สรุปนะคะ เราก็เลยต้องเปลี่ยนวัสดุปลูกใหม่ทั้งหมดนะคะ เช่นสามต้นเนี้ย ตอนที่เราย้ายกระถางสามต้นเนี้ย รู้สึกจะเป็นไม้ยกยอดนะคะ แล้วคนขายเขาเอามาขาย เราก็ทำการเปลี่ยนเครื่องปลูกใหม่หมดเลยนะคะ เอามาแค่ต้นกับรากอย่างเดียวนะคะ เครื่องปลูกเก่าไม่เอามาเลย ผลก็คือพอเปลี่ยน ไอ้พวกเนี้ยเดิมก็ใบลายๆเหมือนกันแหละ แต่พอเปลี่ยนอ่ะ ก็เป็นสีเขียวทั้งหมดเลยนะคะเนี่ย อันนี้เป็นการเปลี่ยนแบบไม่เอาวัสดุปลูกเก่ามาเลยนะคะ ไม่เอามาเลย ใบเขาก็จะเขียวอย่างนี้พอออกมาใหม่ เมื่อก่อนใบลายเหมือนกันไอ้พวกเนี้ยใบลาย พวกนี้ใบลายหมด การล้างรากของต้นนี้นะคะ ที่รากเน่าเนี่ย เราก็รื้อออกมาหมดเลยนะคะ แล้วก็เอาต้นเขาอะที่มีรากอยู่นะ ที่เน่าๆก็ตัดรากเน่าๆทิ้งแหละ เง่ายาวอยู่นะ ก็เอาไปแช่น้ำผสมปูนแดงค่ะ เราเอาไปแช่น้ำผสมปูนแดง แช่ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงตอนที่เราทำ เพราะว่าเวลามีจำกัดค่ะ จะมืดแล้ว ก็เอาไปแช่ไว้ ครึ่งชั่วโมงแล้วก็ปลูก วัสดุปลูกใหม่นะคะ ที่เราเปลี่ยนให้เขาใหม่ยกชุดก็มีกาบมะพร้าว แล้วก็ดินผสมใบก้ามปูนะคะ แล้วก็มูลไส้เดือนนิดหน่อย เปลือกไข่นิดหน่อยค่ะ ก็รอเขาฟื้นนะคะ นี่เปลี่ยนมา ตอนเย็นวันอาทิตย์นะคะ เปลี่ยนเย็นวันอาทิตย์วันนี้ วันพุธแล้วนะคะ ใบก็ยังไม่ตก ยังมีดอกรอบสองออกอยู่นะคะ เปลี่ยนเย็นวันอาทิตย์วันนี้วันพุธแล้วผ่านมากี่วันเอ่ย สองสามวันแล้วนะคะ ผลจากการที่รากเน่าก็เลยต้องเปลี่ยนวัสดุปลูกใหม่ทั้งหมด แล้วเราจะมาดูกันว่าไอ้ใบลายๆอย่างเงี้ย ใบลายๆอย่างเงี้ยที่คนทั่วไปเขาชอบเรียกกันว่าใบกลายเนี่ยนะคะ ว่าจริงๆแล้วพอเปลี่ยนวัสดุปลูกใหม่ทั้งหมดนะคะ เขาจะกลับมาเขียว ปกติแบบสามต้นนี้ไหม เนี่ย พวกนี้ก็ใบลายนะ แต่พอเปลี่ยนวัสดุปลูกใหม่ทั้งหมดไม่เอาดินเก่าไม่เอาวัสดุปลูกเก่ามาเลยเขียวเลยค่ะ แล้วก็ไม่รู้ในวัสดุปลูกเก่าของ พวกเขาเนี่ยนะคะ ที่คนขายก็เอามาขายเขาใส่อะไรลงไปนะคะ ใบมันถึงได้ลายขนาดเนี้ย เดี๋ยวเราจะมาดูต้นนี้กันว่า ผ่านไปถ้าเขารอดนะ ถ้าเขาออกใบใหม่เนี่ย ใบเขาจะยังลายอย่างนี้อยู่อีกไหม พอรากเน่าแท้ๆค่ะ เลยต้องเปลี่ยนนะคะ ถ้าไม่เปลี่ยน ก็ลายอยู่อย่างเงี้ย แต่ลายไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วรากเน่ามันก็ไม่ work นะ ปล่อยไปนานๆแล้วรากเน่าอะค่ะ สรุปว่าลายลายไปเรื่อยๆ ดินมันเก่าขึ้นเรื่อยๆ แล้วไม่เปลี่ยนดินอะ รากมันก็จะเน่านะ การเปลี่ยนวัสดุปลูก ถ้าใส่กาบมะพร้าวเยอะๆอะ ควรเปลี่ยนทุกหกเดือน เพราะว่าหกเดือนกาบมะพร้าวก็เสื่อมละ ย่อยสลายนะคะ เป็นที่สะสมของเชื้อโรคและเชื้อรานะคะ ควรเปลี่ยน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้ลายๆอย่างเงี้ย วันข้างหน้ามันจะยังลายอีกไหมนะคะ นี่ถ่ายไว้ดูค่ะ ให้มีประจักษ์พยานหลายๆคนนะคะ ว่ามันจะ ลายอีกไหมนะคะ หลังจากเปลี่ยนวัสดุปลูกนะคะ ทั้งใหม่ทั้งหมด มันจะยังลายอีกหรือเปล่า ดูไว้ถ่ายไว้เป็นอนุสรณ์นะคะ เผื่อไม่ลายอีก ถ้าออกมาใหม่เขียวอย่างนี้ก็แปลว่าใช่แล้วค่ะ ไม่น่าจะใช่กลายแล้วนะคะ มันก็แค่ดินมันไม่มีธาตุอาหารที่ เหมาะสมนะคะ ธาตุอาหารมันไม่สมดุล ใบมันก็เลยลายแบบนี้ มันไม่ใช่ใบกลาย นี่เป็นการทดสอบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน เพราะสามต้นนี้ หนึ่ง สอง สาม อันนี้ทดสอบมาแล้ว เปลี่ยนวัสดุ ปลูกใหม่ ไม่เอาของเก่าติดมาเลยนะคะ ไม่เอาดินเก่าปลูก เอ้ย ไม่เอาดินเก่าติดมาเลย ผ่านไป ไอ้ใบลายๆก็ไม่มีแล้วนะคะ ออกมาเขียวหมดค่ะ ใส่ใบก้ามปูเยอะๆนะคะ เปลือกไข่ใบก็ออกมาเขียว เนี่ย ใส่ใบก้ามปู ใส่เปลือกไข่บดตำ ใส่มูลไส้เดือนไปเล็กน้อยนะคะ ออกใหม่ใบก็เป็นสีเขียวปกติ เดี๋ยวดูต้นนี้กันว่าในอนาคตจะเป็นอย่างไรนะคะ แต่เขา ก็เหมือนจะรอดนะ หลังจากเปลี่ยนวัสดุปลูกแล้ว จากที่รากเน่าๆเนี่ยก็ยังใบไม่ตกนะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันถ้าเขารอดใบจะเป็นยังไง สรุปว่านะ เราขอสรุปเลยว่าการที่เห็นว่าเขาใบลายๆอย่างเงี้ย แล้วปล่อยให้ลายไปเรื่อยๆแล้วเข้าใจว่ามันสวยอ่ะ มันไม่ดีนะคะเพราะว่าในอนาคตรากอาจจะเน่าได้ สำหรับตัวเราเราไม่มองว่ามันสวยหรอกไอ้ใบลายๆเนี่ยอย่างที่บอกไปเราว่ามันเหมือนไม้ไม่ปกติไม้เป็นโรคอะค่ะ แล้วเราก็ปล่อยให้เขาลายไปเรื่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่งเขารากเน่าก็ต้องจัดการชุดใหญ่นะคะ เอา ต้องฆ่าเชื้อค่ะเปลี่ยนกระถางใหม่เลยนะคะนี่ไม่ได้เอากระถางเดิมมาด้วยนะเปลี่ยนกระถางใบใหม่เลย แล้วก็เอา ต้นเขาเนี่ยทั้งต้นทั้งรากเนี่ยไปแช่ ในน้ำผสมปูนแดงนะคะ วันนั้นรีบเราแช่ไปแค่ครึ่งชั่วโมงกว่าๆเนี่ยวิธีแก้ของเรานะคะก็ประมาณนี้ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ